ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายอาตมาก็เคย ไปมาหาสู่กันกับหลวงปู่ศิลา บางทีท่านก็ให้พรให้กำลังใจ เห็นว่าวัดบ้านโคกเครือยังไม่เจริญท่านก็เลยอวยพรให้ ถ้าใครอยากรวยให้ไปกราบหลวงปู่เวินที่บ้านโคกเครือเด้อ ซ้ำนี่แหละ คนก็ไปอยู่ บางคนก็ไปทวงหนี้นะผมมากราบหลวงปู่3 ครั้งแล้วไม่เห็นรวย ก็เลยบอกว่าที่ท่านบอกว่ากราบแล้วรวยนั้นมันเป็นธรรมะ สี่อย่าง ของหัวใจเศรษฐี ที่อยู่ในธรรมะของพระพุทธเจ้านะก็คืออุอากาสะ อุนี่ก็คืออุทานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความหมั่นขยัน ในการทำมาหาเลี้ยงชีพการศึกษาเราเรียน อันนี้ต้องมีความหมั่นขยันหาเงินหาทองนั่นแหละ อันที่สองก็คืออารักขสัมปทาเมื่อได้เงินมาแล้ว <coughs> ต้องรู้จักรักษา ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น รู้จักแบ่งเอาไว้ ส่วนหนึ่งก็ไปฝากไว้ที่ธนาคารส่วนที่สองใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน อันที่สามก็เลี้ยงญาติพี่น้องสงเคราะห์ไปประมาณนี้คือใช้จ่ายให้มันถูกต้อง อันที่สามก็คือ คบเพื่อนเป็นคนดี <coughs> คบเพื่อนเป็นคนดีไม่คบคนชั่วเป็นเพื่อนถ้าเรามีเพื่อนเป็นคนดีเราก็ดีด้วย ถ้าเรามีเพื่อนเป็นคนไม่ดีเราก็ไม่ดีไปด้วยประมาณนี้ท่านบอกว่าให้เลือกคบคนดีเป็นมิตรเป็นเพื่อน ถ้าคบคนชั่วเดี๋ยวจะพาไปติดยาติดอบายมุขต่างๆไม่ดีเสื่อม เข้าใจนะต้องคบแต่คนดีๆอันสุดท้ายก็คือสมชีวิตารู้จักใช้จ่าย กับ กำลังทรัพย์ที่เขาหามาได้ เราต้องสร้างรายได้ให้มากกว่ารายรับ ถ้ารายได้มากกว่ารายจ่าย มัน ก็ดีจะมีเงินรายรับมากกว่ารายจ่ายถ้ารายจ่ายมากกว่ารายรับอันนี้จะเดือดร้อน ต้องไปยืมหนี้ยืมสินธกส.และหนี้นอกระบบอีก อันนี้ท่านบอกว่าให้รู้จัก เก็บรักษาเก็บหอมรอมริบ แล้วก็ใช้จ่ายให้พอดี ใช้จ่ายในสิ่งที่เป็นประโยชน์ถ้าสิ่งใดเป็นประโยชน์ก็ไม่ทำ อันนี้คือความหมายของปู่ศิลาให้ไปกราบแล้วรวยกราบแล้วต้องปฏิบัติธรรมะด้วยถ้าจะกราบเฉยๆรวยขึ้นมามันก็เป็นไปไม่ได้อีกท่านสอนให้คนขยันนั่นเอง คนขยันทำมาหากินรู้จักประหยัดด้วย ถ้าได้เงินมาไม่ประหยัดมันก็ไม่เหลือนะมันก็หมดต้องรู้จักประหยัด